น้องเกลเที่ยวกับแม่ชมพู่ได้แล้วตามประสาอินฟูท่านหนึ่ง สายลุยไม่แพ้พี่ชายเลยสำหรับน้องเกลลูกสาวของแม่ชมพู่อารยากับพ่อน็อตวิศรุตเรียกได้ว่าเห็นลูกสาวตัวติดกับแม่ให้เห็นอยู่ตลอดน้องเกลสาวน้อยแสนสดใสเพราะไปไหนก็มีแต่คนให้ความรักความเอ็นดูไปหมดขณะที่ล่าสุดค่ะแม่ชมได้พาลูกสาวออกไปลั้ลลาท้าแดดนอกบ้านกินอะไรอร่อยๆพร้อมกับแคปชั่นว่าจะไปเที่ยวกับแม่ตามประสาอินฟูท่านหนึ่งมีแต่ภาพโมเมนต์น่ารักเต็มไปหมดยิ่งภาพแม่ลูกจ้องกันเหมือนต่างฝ่ายต่างเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นเด็กผู้ใหญ่น่ารักมากๆ
อ่ะทำทำทำใหม่อูไม่ทัน ใครสักคนแถวเนี้ยเอาของฉันไปทา โอ้ย เกลสงสัยไปเจ็บตา
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ